สวัสดีค่ะ พบกับเราอู่ป.อำนาจรุ่งเรืองยนต์ค่ะ วันนี้เราจะพามารีวิวรถกันค่ะ คันนี้คือรุ่น เมก้า JO7E 5 สูบค่ะ Common Rail Turbo Inter หัวมีแคปค่ะ มาดูด้านหน้ารถบริเวณที่เป็นเลสมาจากนอกกันค่ะ มีเบ้ามือจับ แก้ม ครอบไฟเลี้ยว ขากระจก ที่ปัดน้ำฝน เป็นเลสหมดเลยค่ะ เรามาดูภายในคอนโซลกันค่ะ คอนโซลหัวเก๋งสภาพดูใหม่มาจากนอกค่ะ ยังสวยอยู่เลยค่ะ คันนี้เป็นคัสซีนอกค่ะ คัสซีมาเป็นปลายเรียวค่ะ สวยมากเลยค่ะ เฟืองท้ายสภาพประมาณนี้เลยค่ะ ถังน้ำมันมีความจุอยู่ที่ประมาณ 200 ลิตรค่ะ คันนี้มาเป็นเกียร์ช้าค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณลูกค้าไปดูสภาพเครื่องกันค่ะ สภาพเครื่องยังดูใหม่สวยมากเลยค่ะ เครื่องดีคัสซีสวยค่ะ ใต้หัวเก๋งจะประมาณนี้ค่ะ ไม่มีสนิมเกาะเลยค่ะ เรามาดูสภาพเครื่องอีกฝั่งกันค่ะ สวยมากเลยค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้อยากได้ไปใช้งาน จะซื้อในสภาพนี้หรือสั่งทำเพิ่มเติมได้นะคะ ทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ตามที่อยู่นี้เลยค่ะ ทางเรายินดีให้คำแนะนำ ขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ